การตำบลละหนึ่งล้านนะครับอ่าปัญหาในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นปัญหาสำหรับเกษตรกรอย่างพวกพี่ไหมครับของจังหวัดกาญ
เป็นปัญหาค่ะ เพราะเวลาไปเบิกเงินอ่ะมันยุ่งยากบางคนขี่รถเครื่องไม่เป็น
ว่าไปยาก
ครับ
และเราก็ไม่รู้ว่าเงินเนี่ยโอนเข้าหรือไม่เข้ามันไม่ชัวร์ไปลำบากด้วย
อืม ครับคือเช็คลำบากนิดนึง
ใช่และอีกอย่างหนึ่งเราอยากได้เป็นเงินสดชัวร์กว่า
อือฮึ
ใช่มันจะชัวร์แล้วก็มันถ้ามันอาจโอนเงินเข้าบัญชีมันอาจจะล่าช้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันถ้าจ่ายเงินสดมันก็อะไรมันก็อาจจะ
สะดวก
มันก็สะดวกหลายอย่าง
รวดเร็วกว่า
อ่าอ่าอ่าโอเค
สะดวกหลายอย่าง
แล้วบางคนน่ะเขียนหนังสือก็ไม่เป็นไปปั๊มบางทีเจ้าที่ธนาคารก็ไม่ได้อำนวยความสะดวกให้
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ปั๊มลงไปแล้วใช้ไม่ได้เอาใหม่อีกอยู่เงี้ย
อ่าใหม่อีกอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ยุ่งยากหลายอย่าง
ครับผม แล้วสำหรับค่าจ้างสามร้อยนี่มันน้อยไปไหมครับหรือว่ายังไง
มันก็
จริงๆมันก็น้อย
ก็น้อยแต่เราก็ต้องทำ
จริงๆก็น้อย
เออแต่ก็
เพราะ
ครับเพราะ
ต้องทำ
เราไม่มีงานทำและอีกอย่างหนึ่งเพื่อชุมชนของเรา
อะไรครับ ครับก็เป็นการดูความสามัคคีของชุมชนด้วยนะครับ
เราก็ช่วยกัน ใช่ใช่
โอเคครับเรียบร้อย